แม่ ทำไมถึงใส่หมวกกันน็อกอะผมขอถามหน่อย
นะ
ผมขอถามหน่อยทำไมแม่ถึงใส่หมวกกันน็อก
ก็เคยใส่ทุกวัน
เคยใส่ทุกวัน
จ้ะ
อ๋อน้อยมากเลยนะ
ออกจากบ้านมาซื้อของที่ร้านค้าก็ใส่
รอ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันกัน
กันแมงอ่ากันแมงกันลมใช่ไหม
จ้าจ้า กันขี้ฝุ่นเข้าตา
โอ้โหทำไมคนอื่นเขาคิดไม่ได้แบบแม่นะ
ก็ไม่รู้เขา
ใช่ไหม เออจริงๆมันคือมันดีมากๆเลยนะทั้งกันลมกันแรงกันแสงกันทุกอย่างเลยทั้งเศษหินเศษดินด้วยนะใช่ไหมแม่เออเยี่ยมมากเลยทำไมคนอื่นเขาไม่คิดแบบแม่นะ ผมมีของรางวัลจะให้ นี่ แม่ไปล้างจานที่บ้านนะ
อ๋อขอบคุณ
เอออันนี้เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะ
เดือนสุดท้ายแล้วของปีเป็นของรางวัลปีใหม่นะแม่นะสำหรับคนทำดีปฏิบัติตามกฎจราจร โอ้โหแล้วแม่จะไปไหนครับเนี่ย
กลับบ้านว่างๆเนี่ย
อ๋ออยู่วังว่า
จ้ะ
อ๋อแล้วแม่มาทำอะไรครับเนี่ย
ใช่ มาขายผักขายของตลาดเช้า
อ๋อขายผักขายของที่ตลาดเช้าหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดแล้วก็ต้องกลับเพราะมัน สองโมงแล้วอ่ะ มันก็สายแล้ว
อ๋อก็คือถ้าถึงประมาณแบบแปดแปดโมงเช้าก็ต้องกลับแล้ว
ประมาณนี้มันก็ต้อง ใช่ใช่
อ๋อหมดไม่หมดก็กลับ
กลับต้องกลับ
ทำไมไม่รอให้หมดทำไม
โอ้มันก็สายอ่ะ
เออเหรอ
อืม
แม่ขายอะไรโทษที
ขายส่วนมากจะเป็นพวกมะลิทีนี้มันหนาวแล้วมะลิมันไม่ออก
อ๋อดอกมะลิอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ต้อง จ้ะ หาของในบ้านมาขาย
อ๋อ
พอได้ค่ากับข้าว
ครับวันหนึ่งมันได้เท่าไหร่อะแม่จ๋า
มันบอกไม่ได้อ่ะบางวันก็ ร้อยกว่าบาทสองร้อย
เออก็พอได้กินได้ใช้ไปวันๆเนาะ
มันก็พอได้ ได้ได้ไม่ต้องไปรบกวนลูกเขา
อืมโอเคสู้กันต่อไปแม่เป็นตัวอย่างที่ดีต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
จ้าจ้าจ้า